กลับเข้าสู่ห้องข่าวบันเทิงค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้กับคู่นี้ที่เป็นรอบ final ที่หลาย ๆ คนลุ้นกันเหลือเกิน แล้วก็จับตาดูกันมาโดยตลอดนะคะ มาถึงรอบ final ของ group D แล้วนะคะ ขอต้อนรับหน้ากากปลาหมึกและหน้ากากจิงโจ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
โอ้โหจัดเต็มเลย
บ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าคนที่อยู่ข้างในหน้ากากนี้คือเป็นศิลปินจริง ๆ หรือเป็นดารารับเชิญหรือเป็นซูเปอร์สตาร์จริง ๆ คือตัวจริง ถูกไหมคะ
ครับ
คุณคือใครอะคะ
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ กลัวเสียเงินแสน
200,000
อะไรนะ
200,000
200,000 200,000นี่คือหน้ากากจิงโจ้แล้วก็ หน้ากากปลาหมึกทักทายคุณผู้ชมห้องข่าวบันเทิงนิดนึงค่ะ แค่นี้เหรอ
ทำไมชุดเธอแรงจังเลย
อะไรนะ
ทำไมชุดเธอแรงจังเลย
ทำไมชุดเธอแรงจังเลย
อืม น่ารักปะล่ะ อย่ายุ่ง
เฮ้ยไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันนี่แล้วอยากจะรู้ว่าหน้ากากจิงโจ้ทำไมต้องเป็นหน้ากากจิงโจ้อ่ะชอบแดนออสเตรเลียหรือว่าเคยไปใช้ชีวิตอยู่หรืออะไรยังไงคะ
ไม่ยุ่งได้ไหม
ไม่ยุ่งได้ไหม
อย่ายุ่งได้ไหม
เขาช่วยเขามาช่วยเขามาช่วยเขามาช่วยคือตอนนี้วันนี้คุณผู้ชมเราจะได้คืนนี้เลยนะ
อ๋อ
2 ทุ่มเราจะได้เจอการ featuring กันของคู่นี้นะคะแล้วก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ของ group D นะคะวันนี้ก็เลยขอ <laughs> อะไร อะไร
จับได้ไหม
อยู่เฉย ทำอะไร
จับด้วยได้ไหม
ไม่ได้เธอดูแลลูกของเธอไปอย่ามายุ่งนี่วันนี้เราก็เลยจะต้องมาทำตัวเป็นนักสืบวันนี้แม่รับหน้าที่เป็นนักสืบนะแต่ต้องสืบว่าหน้ากากจิงโจ้คือใครหน้ากากปลาหมึกคือใคร
ได้ครับ
เอาแบบ อะไรนะ อย่าไปก๊อปปี้ เห็นเปล่าอะไรอะอะไรชูนิ้วคืออะไรอะไรอะไร ไม่จับกันยังไง นี่เคยเจอกันมาก่อนไหม หรอ
ไม่เคย
แล้วต่างคนต่างเคยดูผลงานของแต่ละคนไหมอ้าวเสียงฉันก็กลายเป็นนี้ไปด้วย
ไม่รู้
นี่เราปลอมเสียงพิธีกรด้วยเหรอ เคยดูมาก่อนไหม
ไม่ แต่รู้
อะไรนะ
ว่าไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่
ทำไมอ่ะไม่ชอบกินปลาหมึกเหรอ
ไม่ชอบขี้หน้า
ไม่ชอบขี้หน้าเฮ้ย
มันไส้
เขาออกตัวแรงปลาหมึก เขาชอบเธอนะ
แต่ฉันไม่ชอบเธอ
แต่ฉันไม่ชอบเธอ เฮ้ยเดี๋ยว
เรื่อง
เราพูดเฮ้ยเดี๋ยวเราพูดงี้กันได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวถามก่อนว่า หน้ากากจิงโจ้เองเนี่ยก็ต้องเคยเห็น หน้ากากปลาหมึกเนี่ยเขามีการแบบ
ใช่ใช่
ผ่านมาในแต่ละรอบแต่ละรอบ ฝีไม้ลายมือน้ำเสียงเขาเป็นยังไงบ้างในความคิดของเรา
อ่า
ที่คิดว่าเข้ารอบได้น่าจะเป็นเพราะว่า
ที่คิดว่าเข้ารอบได้น่าจะเป็นเพราะว่า
ชุดมากกว่า
ชุดมากกว่า ไม่ได้เป็นเพราะความสามารถ
ไม่ได้เป็นเพราะความสามารถ
ชุดนางแรง
ก็เลยคนชอบ
คนก็เลยชอบ
โอ๊ยเดี๋ยว อย่า เอ๊ะเดี๋ยวนี่ มันมี character หนึ่ง อาจจะตบอย่างเงี้ยหน้ากากปลาหมึกเธอเล่นเป็นตัวอิจฉาใช่ไหม
มีตัวร้าย
<laughs> ตัวร้าย
อยากเห็นปลาหมึก twerk
อะไรนะ
อยากเห็นปลาหมึก twerk ทำเป็นไหม อะไรนะ twerk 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 ทำเป็นปะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันคราวนี้หลายๆคนบอกว่าอยากรู้ตัวตนเอามานี่มาหน้ากากปลาหมึกบ้างหน้ากากปลาหมึกเราเองเนี่ยเป็นนักแสดงหรือเป็นนักร้องอาชีพ แล้วแต่ช่วงที่อยากจะเป็นแสดงว่าเป็นนักแสดงก็ได้เป็นนักร้องก็ได้ เราเคยอยู่การประกวดที่อยู่ในบ้านไหม บ้าน AF อะ ไอ้ยา Academy Fantasia แล้วแต่คุณแม่ละกันไม่ตอบไม่ตอบอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งประเด็น
อาจจะตกรอบแรกไปก็ได้มั้ง
อะไรนะ
อาจจะตกรอบแรกไป
อาจจะตกรอบแรกไปอ๋ออยู่ไม่นานอยู่ไม่นาน
อืมก็เลยแบบ
อยู่ไม่นาน แล้วตอนนี้
ว่าชุดเธอนั่นแหละ
เพราะว่าชุดเธอนั่นแหละ ไหนๆพูดเรื่องชุดย้ำเรื่องชุดแล้วถามปลาหมึกหน่อยว่าทำไมถึงเลือกชุดปลาหมึก ชอบกินปลาหมึก
ชอบกินปลาหมึกหรือกลิ่นเธอเหมือนปลาหมึก
ชอบ <laughs> ถ้าพูดว่าถ้าจิงโจ้พูดว่ากลิ่นเธอเป็นปลาหมึกไม่ใช่กลิ่นปลาหมึกแล้วล่ะกลิ่นแม่เลย
โอเค
เพราะแม่อยู่ใกล้
กลิ่นแม่ออกก็คิดอยู่
<laughs> ก็คิดอยู่หรือกลิ่นตัวเองหรือเปล่ามันอวนอยู่ในตัวเองหรือเปล่าพูดซิ
ไม่ไม่ไม่
ไม่นะไม่นะ <laughs> ลูกเธอเปลี่ยนแพมเพิร์สยัง เฮ้ยหยุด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 เฮ้ย นี่จะมาอะไรกันถึงในนี้จะมาถอดชุดมาแขวกอะไรกัน
อยากเห็นปลาหมึก
อยากเห็นปลาหมึก ไม่ต้องไปแหวกข้างล่าง
อยาก อยาก
อยากกินจิงโจ้
อยากดมปลาหมึก
จิงโจ้งั้นถามจิงโจ้เลยว่าทำไมถึงแบบว่าอยากมาในหน้ากากจิงโจ้ชอบตรงไหนของจิงโจ้
สมัยก่อนชอบกระโดด
อ๋อสมัยก่อนชอบกระโดดแล้วตอนนี้ไม่ชอบแล้วเหรอ
กระโดด กระโดดเรียน
โดดเรียน อ๋อ ทำไม
ทำไม
ไม่ดีเนาะไม่ดีเนาะ
ไม่ยุ่งสิไม่ยุ่ง
เดี๋ยวขอมองตากันสิ อะไรวะกำลังโยกเลยอ่ะหน้ากากจิงโจ้คือชอบกระโดดเพราะว่าชอบโดดเรียนชอบโดดเรียนก็เลยเป็นหน้ากากจิงโจ้
ชอบกระโดดเรียน ใช่
แล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหมหรือไม่เรียนแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ย
ได้อะไรมา ได้อะไรมาไม่รู้ <laughs> เอ้า
เพชรหลุด เพชรหลุด
เอ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้เอ๊ะเรานี่เกเรนะเนี่ยเรานี่เกเรเราเป็นแบดบอยหรือเปล่าพูดสิ เป็นเด็กแบดบอยไหมพูดสิ
Bad boy.
อะไรนะ
I'm a bad boy.
I'm a bad boy คราวนี้ถามนิดนึงว่าเราเนี่ยโดนทายมาว่า
Yo.
เป็นชินชินวุฒิ
เหรอ
อ้าว แล้วก็มี
อ้าวดาบกูเตี้ยเหรอ
เฮ้ยไม่กูดิ
เอ้ยดาบผมเตี้ยเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ ตัวกระทัดรัด
มึงลองถอดชุดเลย
มีการท้า ให้ถอดชุดหยุดไม่ต้องจก
อย่าเข้ามาลูก
อย่าจกกัน โอ้ย แล้วแต่ที่สำคัญให้ดูขาเฮ้ยขาเดฟมากเลยนะ ไม่ใช่
อะไรสั้น
เฮ้ยขาเรียวมากเลยที่เขาทายมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชินชินวุฒิไทม์ไทย พีทพลเก่งทัชยะจอห์นนี่อันวาเป็กผลิตโชคมีคนทายถูกบ้างไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเลยเอาแล้วเพราะฉะนั้นแต่คุณผู้ชมอาจจะเชื่อไม่ได้นะเพราะเขาอาจจะหลอกเรา งั้น
อืม
<laughs> ถามเลยว่าที่บอกว่าเป็นแบดบอยเนี่ยแกล้งทำเป็นแบดบอยหรือเปล่าในจริงๆอ่ะ inner ขาเรียวกว่าแม่ขนาดเนี้ย ผู้หญิงหรือเปล่าผู้หญิงหรือเปล่าพูด
เหรอ
ดูขาดิขาเรียวกว่าแม่อีกอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อะไรนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยเราเคยแสดงละครไหม
ไม่มีใครจ้างเลย
ไม่เคยแสดงละครเลยเหรอ
อืม
ส่วนแสดงว่าเป็นนักร้อง
ก็
เฮ้ยแต่หน้ากากนี้ดูยากมากเลยอะ
ก็
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอโทษนะ ใครวะ เฮ้ยไหน I'm a bad boy ไง ขอดูหน่อย
โอ้ งั้นขอดูบ้างได้ไหม
อย่าดูอย่าดูพอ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 เฮ้ยไม่แล้วคือแสดงว่าเป็นนักร้องตลอดตอบคำถาม
ทำได้หลายอย่างส่วนมากบางที อาชีพหลักเป็นโมเดล
อาชีพหลักเป็นโมเดลเป็นนายแบบเหรอ
yeah อะไร
อย่าอย่าอย่า อย่า
อะไร
หยุดหยุดเอาลูกเธอกลับไปเอาลูกเธอกลับไป หยุดอย่า อย่าทำร้ายกัน อย่าทำร้ายกัน ก็คือเป็นนายแบบ
เป็นโมเดล
อะเรื่องจริงเหรอ
ใช่
แบบไหน แบบไหนเป็นนายแบบแบบไหน
เป็น ก็แบบ อะไรนะ
ภาพนิ่ง
ฮะ
เป็นในแบบภาพนิ่งอ๋อ
ใช่ เดินแบบด้วยเดินแบบ เดินแบบได้ด้วย
เดินแบบเหรอเอาไหนลองเดินแบบดิ
เอา music มีไหม
music ตึงจะตึงจะตึงจะอึงอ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 ึง เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย นี่คือเดินแบบแล้วเหรอ
เดินแบบแล้ว
อ๋อ <laughs> นี่เขาไม่รู้กันใช่ไหม อย่างนี้ปลาหมึกจริงในใจของปลาหมึกเองเนี่ยดูลีลาเขาแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นใคร เฮ้ย
ไปนอนไป
เตือน
ไปนอนไป
เตือน
ไปนอน
เตือนก็ใช่สิแกนอนมาเยอะแล้วนี่ ว้ายเฮ้ยอะไร เอาทำไมมาสายเหรอ
โอ้ ใช่
อะไรนะพูดมา พูดมา พูดมา
นิดหน่อย
คิดว่าใครคิดว่าใครเอาในใจเลยเวลาเราดูเขาอะ นึกว่าชินชินวุฒิ แต่พอมาเจอตัวจริง นอน
มีปัญหากับสมองหรือเปล่า
นอนอีกรอบเหรอนอนอีกรอบเหรอ ไม่น่าใช่ชินแล้ว อ๋อเอ้ยรู้จักเขาอาจจะไม่บอกเราก็ได้นะ อย่าอย่า อย่าอย่า อย่า เออ แม่ไม่ไหวแม่เหนื่อยเนี่ย ขนแม่จะหลุดหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกัน แบดบอยหรือจริงๆแล้วที่เราแสดงมามันไม่ใช่ตัวตนของเราเราอยากแสดงให้คนแบบหลอกคนดูหรือเปล่าเราเลยเป็นแบบนี้
ไม่นี่ตัวจริง bad boy
เนี่ยตัวจริงแล้วเหรอ
I'm a bad boy.
อะไรนะ
I'm a bad boy.
I'm a bad boy
Yeah, bad boy. You're a bad girl.
ถามนี่เลย
You're a bad girl.
มานี่เลยปลาหมึก เขาทายกันมาว่าเป็นพี่มัมลาโคนิก ครูเงาะ พี่เจเน็ตเขียวดีเจต้นหอม นัทบีเลีย ยัง
พอไหม
เฮ้ย จังหวะดี เราเคยร่วมงานกันใช่ไหม <laughs> เราเล่นละครด้วยกันใช่ไหม <laughs> เรามีลูกยังเนี่ย <laughs> มียังมีลูกยัง อ๋อคนนี้มีลูกแล้วแต่เรา ฮะมีลูกกันโอ๊ย
ข้ามสายพันธุ์
อะไรนะ
ข้ามสายพันธุ์
ข้ามสายพันธุ์ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมีแฟนยังมีแฟนยัง อะไรนะ ไม่บอกอ๋อ ใช่เคยเป็นคนที่มีความรักมาแล้วแล้วก็เลิกไปแล้วแล้วก็กลับมาคบกันป่ะ ฮะ แฟนปัจจุบันน่ะที่เคยเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาคบกันใหม่ป่ะ อะไรนะ เคยเลยนะเคยเลิกกันด้วยเหรอ
แต่ของเธอยาวใหญ่
คือเขาเลิกกับเราแล้วเรา
ของเธอยาวใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเราก็อย่าไปยุ่งกับเขานี่มันขาเขา หรือ
ของเธอยาวใหญ่อ่ะ
อะไรนะ
ของเธอยาวใหญ่มากเลย
ของเธอยาวใหญ่มากเลยเดี๋ยว <laughs> พูดถึงขาใช่ไหมพูดถึงขากันใช่ไหม แล้วถ้าถามว่าที่เขาเดากันมาเนี่ยมีถูกบ้างไหม ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้ววันนี้มั่นใจไหมคืนนี้2 ทุ่มนี้มั่นใจไหม นี่เตรียมหมัดเด็ดอะไรมา ไม่บอกแล้วจิงโจ้อ่ะพร้อมไหมวันนี้คืนนี้2 ทุ่ม
บอกได้คำเดียวว่า you die
โอ้โห นี่เราเป็นแนวฮิปฮอปป่ะ
you die
เราเป็นฮิปอะไรนะ <laughs> ก็แล้วแต่ อ้าวโอเคงั้นให้ฝากเชียร์ จิงโจ้ขอกำลังใจแรงเชียร์ มาให้จิงโจ้
ขอ ก็ยังไงขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ปลาหมึกหน่อยละกันเนาะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็
แบบน้ำใจนักกีฬาใช่ไหมคู่แข่งกันแต่เราก็
ใช่ใช่
ดูแลซึ่งกันและกัน่
ใช
แล้วเราล่ะไม่ให้เชียร์เราเหรอ
ก็ เชียร์ด้วยเชียร์ด้วยเชียร์ด้วย
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาหมัดเด็ดเรามีไหม
มีแน่นอนก็บอกแล้วว่า you die
ปลาหมึก
ปลาหมึกก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก แต่ว่า ก็ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเองแล้วกันค่ะ เพราะเราไม่ใช่เป็นคนมั่นหน้าแต่ไม่มั่นใจ แล้วปลาหมึกอยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้กำลังใจน้องหมึกนะคะ
โอ้
แล้วก็น้องหมึกจะทำดีที่สุดค่ะ ส่วนคู่แข่งก็แล้วแต่
<laughs> อ้าวเพราะฉะนั้นคืนนี้ลุ้นการเจอกันใครจะเป็นแชมป์นะคะในสายดีนะคะรักใครเชียร์ใครก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะคืนนี้2 ทุ่มกับรายการ The Mask Singer วันนี้ขอบคุณหน้ากากปลาหมึกและหน้ากากจิงโจ้ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยหยุดหยุดอย่าไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้วค่ะหยุดหยุดช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย